แป๊บนึงกูดูค่า skill ก่อน
ไอ้ heavy อัพอะไรดี
กดคลิกขวากันนะ กด dash ได้กด ultimate ถ้ามึงเล่นพวกดาร์เวเดอร์มันจะเป็น dash แทน
ไอ้เหี้ยฟอสเถอะไอ้สัตว์มึงเจอ
เราสู้กันใน Death Star เราสู้กันใน Death Star ไอ้เหี้ย Death Star ที่พังไปแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรดีเฮ้ยนี่มัน ดาร์กมอล
เอาไว้ด้านมอเท่นะ เอ้ยอ่ะ มันมีตัวเอ้ยกูเล่นกับมึงปะเนี่ย2-2กันเหรอ เอามึงกดไปแล้วเหรอมึงกดดาร์เวเดอร์ไอ้สัตว์กูรู้
ยังกูไม่ได้กดดาร์กมอล
เออใครกดดาร์เวเดอร์
อีกคนนึงมั้ง
เออเราเล่น 4v4 นี่มาลืมเออ ถูกอะมึงเล่นตัวอะไร
ดาร์กมอล
ดันโม
เออ
ดันมอโหดนะ มึงเจอตัว
เดี๋ยวมึงเห็นเดี๋ยวมึงเจอไฟงานวัดกูบอกเลย มันเล่นยังไงวะ
ก็ปกติ กูเล่นดาร์ซีเดียสมึงเห็นไหม
เห็นแล้วเออ
ยืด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  เอ้ยมีคนเล่นโบบาเฟเดอร์
เล่นยากนะ
เอ้ยไฟนี่
เอา
เล่นยากไอ้เหี้ยเล่นยากไอ้เหี้ยเลย
อะ
เอ้ยแย่ละทำไมมีเลคนยิง ไปเดี๋ยว
มันเล่นยังไงดี
มาตามกูมามึงเห็นดาร์ธมอลไหม
เห็น
เราต้องไปฆ่ามัน กดจำ
ไอ้ที่เสียงเชี่ยอะไรวะไอ้สัส
มันเป็นเสียงบอทไอ้เหี้ย
อ๋อก็นึกว่าเสียงดาร์กมอลพูด
Soldiers before you, but the seeds of your glory.
เอาไอ้ เอามันถีบกูปิวเลยไอ้สัส กด Q คืออะไรวะ
โอ้ยกูตายเลยไอ้เหี้ย ยากว่ะ เลือกตัวอื่นได้นะ กูเลือกกีวาดีกว่า ตะกแตนโยงยางมา เอ้ยมีท่า
ไอ้เหี้ย มันลุม 4-5 คนเลยเว้ย
มึงดูมันเวลเท่าไหร่62ไอ้สัส พวกเรามึงดูทีมเราดิเวลหนึ่งเวลหนึ่งทุกคนมึงกดแท็บดูดิ เวลหนึ่งทุกคนยกเว้นตัวหนึ่งอ่ะมันเวล200ไอ้เหี้ย มัน combo อ่ะ ไอ้เหี้ย combo กูไอ้สัส เลือกตัวอื่นเลยกู
ไอ้สัตว์เล่นอย่างยากเลยดาร์กมอล เฮ้ยแต่ถ้าเอฟโหดว่าเอ้ยกูหลงทาง
เอ้ยดาซีเดียนมา โอ้โหโดนโยดาตีไอ้สัส เล่นยากเอาการอยู่นะโหมดเนี่ย
เอ้าไอสัตว์มันทำไมมันตีรัววะ ลอยขึ้นไป
เอ้ยกูโดนลุมไอ้สัตว์
เอ้า กูกด Q แล้วนะ
มันลุมกูมันลุมกู มันตีกูรัวๆเลยอะ มึงดูกดแท็บอะมีใครฆ่ากันได้ยัง ตอนนี้ยังไม่ยังเรายังแค่ฆ่าได้สัก
ไอสัตว์โคตรเหี้ยเลยแม่งเด้ง <laughs> แม่งเด้งสองต่อ
เรายังฆ่าใครไม่ได้สักคนเลยเว้ยทีมเราทั้งทีมอะ มันฆ่ายากนะเฮ้ย
กด E ใช้ฟอร์สใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
โอ้โหมันมาสองตัวไอ้สัตว์ไอ้กูฆ่าได้แล้วตัวหนึ่ง กด E ใช้ฟอร์สดูรูปมันก็ได้อะ
ไอ้เหี้ยมันลงมาสามตัว กูโดนฟอร์สมันดึงเข้ากำแพงเลย มันกดใช้ฟอร์สดิฟอร์สกูมันทำให้ลอยขึ้นเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงผลักเหรอเมื่อกี้
เออ
อาสู้นะกินเนี่ย ระวังมันเคาน์เตอร์นะ กันพอดกันพอด โอ้โหเหี้ย
Destiny
ไอ้เหี้ยมันมาสองตัว
for the villain's daring to challenge the legendary Anakin Skywalker.
มันเล่นเป็นทางนู้น อะไรกินสกายวอล์กเกอร์มึงเห็นไหมไม่เห็นมันพูดไหม
เออเห็นเยอะไอ MVP อ่ะ
ไม่ เออได้กินสกายวอล์กเกอร์มันชนะพวกเรา เอ้ยกูที่หนึ่งนะกูที่หนึ่งของทีมเรา
ทำไมท่ามันน่าหงุดหงิดจังวะไอ้สัส
เอ้ยกวนตีนไอ้สัตว์ทางนู้นมันเล่นเก่งอ่ะ พวกเราสู้ไม่ได้หรอก
มือ
อันนี้คือมาเราเล่นกับคนจริงๆไอ้สัตว์
เออเมื่อกี้ก็เรียกคนนี่
แต่อันนั้นว่ามันเป็นปีศาจมากกว่า มึงเล่น Clone Wars แบบไม่มีดาร์ธเวเดอร์หรือเป็นโหมดแบบมีดาร์ธเวเดอร์ดิ มันเป็นแบบมันแบ่งออกเป็นหลายหลายยุคอะมึงเข้าใจไหม
เอามีดาร์วิเดอร์ก็ได้ทำไมดาร์วิเดอร์มันหัวอะไรเหรอ
ไม่มันจะมีพวก stormtrooper ไงแต่เอ Clone Wars มันจะมีพวกโคลนมันไม่ใช่ stormtrooper
นี่เอา Stormtrooper ดีอะคลาสสิก Star Wars ต้องมี Stormtrooper ไม่รู้จักเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ Clone Wars มันก็เป็น ต้นฉบับเลยนะมึงต้นฉบับของ stormtrooper กูแม่งวีบว่ะช่วงเนี้ยกูชอบ Star Wars เป็นพิเศษเลย รอก่อนรอก่อน
วีเพนไต
รอ <laughs> ก็เหี้ยแล้วนั่นไม่ใช่นะกูว่า มันเป็นคือเฮียอะไรวะ
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมมีนะ
โอ้มันเป็นเราเป็นยานเราเป็นยาน
ไม่มี
มึงเลือกยานได้นะ กูว่ากูขับ
ยาอะไรดี
มันจะมียานทิ้งระเบิดอันที่สองเป็นยานแท้งอ่ะยานแท้งอันที่สองอันที่สาม
ที่สามอะไร
เอ้ย X-wing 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 โหด
มันของกูมี
ยาน
bomber แล้วก็อิน
X-wing อ่ะ fighter อะ
อะไรเนี่ย
fighter มันชื่อมันเป็นรุ่นยานมันเป็นรุ่นยานมึงกดไป fighter แล้วบนอ่ะ T68B X-wing อ่ะ เราต้องโอ้เราต้องขี่ยานไปยิงไงสัตว์
อ๋องั้นกดสตาร์ทเลยแล้วกัน
ไอ้เหี้ย กูเล่นไม่เป็น
ให้กูยิงอะไร ให้กูยิงอะไร
โอ้เราไปมึงเห็นจุดไหมมึงเห็นจุดไหม
เอา ชนเสียดซากตาย
โอ้ เราต้องป้องกันเว้ยป้องกันยานไหนเห็นไหม โอ้เราต้องยิงอันนี้ก่อนแล้วเราค่อยอันเนี้ย
อ๋ออ๋อยังไง
เฮ้ยตายหนึ่ง
รู้จักคำว่าบันไซไหม
<laughs> ปั่นใส่เหี้ย อยู่ไหนยาน
เล่นอย่างยากเลย
โอ้พวกกูเวียนหัวกูเวียนหัว
เล่นยากจัดเตอร์
ตากูชนตายแล้วเรียบร้อย
กูจุด
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเราตายแล้วว่ะเราตายแล้วกูรู้แล้วเมื่อกี้กูกด match start ใช่ไหมล่ะ
เออ
กูกด match start มัน
เฮ้ยมันมีให้ป้องกันเหรอ
โหนี่ไงกดตัว E กดตัว E ได้กดตัว E กดตัว E มันจะบอกว่าเราต้องป้องกันแหละไม่ดิไม่ใช่ตัว E ดิ
รู้จักเขาบันไซไหมแบบ เอาได้เฉยตุ้ม
โอ้อะไรวะ
นี่เป็นภาพที่อุจจาตามากกูบอกเลย
เออไอ้เหี้ยโอ้ยกูทำไมกูเวียนหัวอย่างวะเฮ้ย
ยิงเข้าตายแต่กลับบินชนของตายเลย
มียานของฮานโซโลด้วยว่ะไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยไอ้สัส
เอ้า
X-wing อ่ะวานยาน fighter นะ ที่จริงยานนี้มันต้อง hyper
มันซูมได้สัตว์
มึงเห็นจุดสีขาวๆบนหัวศัตรูไหม นั่นแหละเป็นจุดที่มึงต้องเล็งอ่ะมึงกูเคยเล่น War Thunder มาอยู่ กดซูมได้เออกดซูมได้กด shift ก็ซูมนะ
เอา ชนเสาตายสัตว์
เอ้ากูตายเฮีย
กูชนเสาตาย
เอ้าไอสัตว์เครื่องบินกูไปชนมันตายเฮียมันยิงกูตายแล้วเครื่องบินชนมันตาย เขามีกระเซ่ไหมเพื่อน
มันพุ่งไม่ได้ปัญหาถ้าพุ่งได้กูพุ่งไปคามิกาเซ่นานแล้ว
กดตัว E ค้างปะ
ชักได้เหรอ
ไม่รู้เดา โอ้มันยิงยากอ่ะเวียนหัว เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งมาดิ
ตายหนึ่ง แต่กูไม่ได้ฆ่านะ
โอ้ตายกูนี่แหละชนตายเหี้ย กูว่าโหมดนี้มันยากที่สุดของโหมดแล้วล่ะมึงเชื่อไหม
เออ เล่นยากจัด
แล้วกูไม่อยากจะเล่นโหมดนี้ด้วย เราต้องฆ่ามันเห็นไหม
ใครรัดกู
ตายหนึ่ง มันมี overheat อ่ะ โอ้ยเหี้ยปีกยานกูชนเลยสัตว์แม่งเอ้ยเล่นยากไอ้สัตว์โอ้ย
ไล่ฆ่าเขาแม่งชนเหล็กตายเลย
กูปวดหัวมึงเห็นกูเว้ย ตายหมดไอ้เหี้ย เฮ้ยกูชนโอ้ยยังไม่ชนยังไม่ชน
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอีกนิดนึงเราจะชนะแล้วเพื่อน เอ้ากูตายไอ้สัตว์ มึงเชื่อไหม ไอ้นี้มันควรจะมีแผนที่ไอ้สัตว์กูเวียนหัว เฮ้ยแต้มกู1,300แล้วอ่ะ
โอ้เวียนหัว
<laughs> กูเวียนหัวเหมือนกัน กูว่ากูไม่เคยเวียนหัวกับเกมพวกเหี้ยนี้นะกูจะเวียนครั้งแรกเลยแหละ
คามิกาเซ่
โอ้มันพุ่งมันพุ่ง
คามิกาเซ่
ไปอีก30คนอีก30คน พวกมึงอยู่ไหนกันวะ
คามิกาเซ่ บุกเดียวว่ายิง บุกเดียวว่ายิงเลยล่ะ คามิกาเซ่
เอ้ยมึงเก็บ skill Q เวลามึงโดนล็อกเป้าด้วย
เอ้อล็อกเป้าแตก
เอาเหี้ยเราโดน destroy แล้ว โอเคตายเรียบร้อย อีก9ลำมา ไม่ โอเคกูตายเหี้ย ชนตายละเอ้ยกูซื้อยาน Battle Wing ได้แล้ว กูซื้อยานนามิได้แล้ว
เย้ กูปิดฉาก
เฮ้ยเฮ้ยมึงฆ่าได้เออ ไอ้เหี้ยสัตว์กูกำลังจะซื้อยานใหญ่กูกำลังจะซื้อยานใหญ่เลยเหี้ยยัดแม่ ไอ้เหี้ยให้มัน hyper dash หนีไปแล้ว กูต้องที่หนึ่งแล้วล่ะ
คามิกาเซ่ ทำไมเราไม่ได้แต้มเลยวะ
เรา
300
มึงดูแต้มกูก่อน โอ้ย อย่าไปหาเล่นโหมดนี้อีกนะ
แต้มกูเท่าไหร่แต้มกู1,100
เฮ้ยกูอยู่บนหัวมึงแต้มกู2,000 กูกำลังจะซื้อยานใหญ่พอดีเลยสัตว์เอ้ยเหี้ยแม่งว่าอาจบก่อน